We're heading to Pranburi.
สวยเนาะ
เราเหรอ ใช้ความเบะปากอะ
สวัสดีครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งก็เรามาที่นี่ค่อนข้างบ่อยแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปสักที ซึ่งจริงๆ ปราณบุรีเนี่ยมีสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจหลายที่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอะไรที่เป็นแนวธรรมชาติเนี่ย ปราณบุรีก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ
Hi.
Taha is my roommate.
<laughs> Uh, I'm kind of sleepy, but I also am energetic, so I don't know what to do.
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังเหนื่อยๆเพลียๆอยู่นะฮะเพราะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงจากกรุงเทพมาถึงที่นี่นะฮะผม เดี๋ยวสำหรับทริปครั้งนี้นะครับจะมี activity หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เจอกันครับ ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งนะฮะ ซึ่งปกติไม่ใช่เวลาตื่นนอนของผมนะฮะ เพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็ตื่นนอนกันแล้วนะครับกำลังจะไปหาดชื่อว่าอะไรนะพี่
หาดคุ้งทราย
ก็คือทุกคนกำลังเดินไปที่หาดคุ้งทรายนะครับ ได้ยินมาว่าเขาเพิ่งจะเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในบริเวณปราณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่นั่นกันไปชมความสวยงามของแสง <laughs> ของแสงอาทิตย์ตอนเช้านะครับ แต่เพื่อนผมบางส่วนก็ยังนอนอยู่ที่ห้องนะฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยตื่นดีนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงน่าจะได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินที่นั่นกันครับ
Yeah, how to say that?
Good morning ครับ
Morning ครับ
Oh, it's the big the big fraud.
Ah, the big floss.
Yes.
ตอนนี้แทบไม่เห็นอะไรเลยครับคุณผู้ชม <laughs> มันค่อนข้างมืดฮะ หาดคุ้งทรายเป็นหาดอยู่ในบริเวณเขากะโหลก ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของวนอุทยานท้าวโกษา การจะไปหาดนี้ได้นะครับ ต้องเดินทางข้ามเขาเข้าไป ซึ่งก็ลำบากนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีด้วยกัน หากใครตั้งใจจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อาจจะต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลย แล้วก็จะต้องระวังตะบองเพชรแล้วก็หินแหลมคมด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลและนำทางให้ตลอดครับ จะบอกว่าชายหาดที่นี่สวยมากเลยฮะ ซึ่งหาดทรายน้ำทะเลเนี่ยตัดกับวิวพระอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ โอเค เรามาดูภาพถ่ายที่เราได้กันครับ We made it.
Alive.
Was it worth it?
It was, it was, it was.
It was like, oh yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
You know,
I mean,
After we woke up, he asked me like, uh, are you gonna go there? And I said, I can, but I don't want to.
I mean the the I, I I like when he was like almost getting off the bed, he was like, uh yes.
<laughs> Yeah. Yeah.
So the, when he when he put, set his one foot down, he was okay, okay. Then I said, okay, let's go. <laughs>
หลังจากที่เราดู โอ้ยเหนื่อย หลังจากที่เราดูความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เราก็กำลังเดินทางกลับไปที่โรงแรมนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราต้องขึ้นเขาลงเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ Coco, how are you?
Uh, a bit tired,
A bit tired?
but okay.
Okay. Well,
Uh,
we didn't expect to do
no, no, like when they said like, oh, we were gonna see the sunrise from the other beach,
hiking. Mm-hmm. Yeah.
I didn't think we were gonna do an hour hike as well. <laughs>
I didn't expect about this kind of thing either. Uh, I think we can sleep peacefully tonight.
Uh, yeah, yeah, yeah.
<laughs> Yeah. Okay, let's go back to the hotel. โอเคครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับ ก็คือเราต้องขึ้นเขาเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ชายหาดนะครับ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเดินขึ้นเขากันนะฮะ ซึ่งเราใช้พลังงานเยอะพอสมควรเดี๋ยว ขอเวลางีบแป๊บหนึ่งนะ เหนื่อยมาก
สำหรับสถานที่ต่อไปที่เราไปเที่ยวกันนะครับก็คือวนอุทยานปราณบุรี ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ในรูปแบบของเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนครับที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติกลางแจ้งมีเส้นทางให้เดินดูธรรมชาติประมาณหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมขึ้นไปที่หอชมวิวเพื่อถ่ายรูปทุ่งโปรงทองซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ
ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศของป่าชายเลนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเราเดินไปถึงจุดที่จะขึ้นเรือนะครับ บรรยากาศสวยมากๆเลยครับ เราจะไปดูบรรยากาศของที่นั่นกันครับ
I know, don't be sad, Coco, don't be sad.
ตอนนี้เรากำลังล่องเรือชมความสวยงามของธรรมชาติที่วนอุทยานปราณบุรีนะครับ How is it? Super cool. Super cool. The temperature or the atmosphere? Everything. Everything. สวยเนาะ
เราเหรอ <laughs> เจ๊ความเบะปากอะ
สำหรับวนอุทยานปราณบุรีนะครับนอกจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนแล้วที่นี่ก็มีชายหาดที่สวยงามซึ่งอยู่ไม่ไกลกันชื่อว่าหาดปราณคีรีครับซึ่งเป็นจุดพักผ่อนที่สวยและน่าสนใจอีกจุดหนึ่งในอุทยานแห่งนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปพิชิตเขากะโหลกนะครับ ซึ่งเป็นเขาท้องถิ่นในย่านนี้นะครับผมก็จะเป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ แล้วก็ความยากลำบากในการปีนเขาลูกนี้เนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าปีนได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นนะครับ คุณแม่พร้อมเสมอครับ
แม่ชุดเต็มกระเป๋า
ใช่คุณแม่ด้วย สนุกไหม Yeah, finally we made it. How was it?
It was exciting. I love the journey.
I
Yeah.
Yeah. Coco, how are you after the rock climbing?
It was alright. I thought it was going to be a lot tougher, but yeah, that was that was good.
It was
It's a short and sweet hike.
เหน็ดเหนื่อยจากกิจกรรมมาทั้งวันแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องไปทานอาหารเย็นกัน วันนี้นะครับเราไปที่หาดปากน้ำปราณซึ่งที่นี่นะครับตกเย็นของทุกวันจะต้องไม่พลาดกับถนนคนเดินแหล่งรวมสตรีทฟู้ดอร่อยๆมีระยะทางกว่า ห้าร้อย เมตรนะครับที่นี่เนี่ยมีอาหารให้เลือกทานมากมายเลยซื้อแล้วเพื่อนๆนะครับก็สามารถที่จะมานั่งปูเสื่อทานกันริมชายหาดได้เลยครับ
Finally, I can do it. One, one second. Happy New Year! 新年快 Happy New Year, people!
ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วนะครับ It's time for breakfast. Food can re
Happy breakfast.
yeah food can recover everything.
Food. <laughs> Give me food.
Kinda tired and sleepy, so I do need food, and he does.
We we do we do we need energy because we have still some work to do.
We do. Yeah, we probably get something local,
So
no fancy food.
no fancy food.
<laughs> So we just want to check it out. What did you get? Watermelon.
Tangmo.
แตงโม This is our breakfast. Such a big portion. This guy.
Yay.
So I got grilled chicken and grilled pork on the stick. I hope that the food wakes me up.
Cheers.
ตอนนี้เราถึงที่ร้านคาเฟ่ชื่อว่าบ้านไร่แล้วนะครับ บรรยากาศก็จะมีความสวยงาม ประดับประดาไปด้วยต้นไม้และก็ดอกไม้นานาชนิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารที่บริเวณหน้าร้านนะครับผม เราจะมาลองชิมสปาเกตตี้เบคอนกันนะฮะ
เข้าไปนี่ recommend พี่ติ๋งพี่ติ๋ง
อืม
recommend
อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชม
น่ารักมาก
อืม
น่ารักมาก
อร่อย สดชื่นครับ
โอ้ ครบแล้วค่ะ We will go เขาวัง เขา วัง
So it's time to going up.
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ อย่าจับอย่าจับ don't touch
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาวังนะครับ มาถึงแบบเวลาฉิวเฉียด ก็ที่นี่จะปิดสี่โมงครึ่งนะครับ เรามาถึงประมาณสี่โมงสิบห้านาทีนะฮะมีเวลาน้อยมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลงไปที่ชั้นล่างนะฮะ ก็ต้องนั่งรถรางตอนประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะ แต่เราตัดสินใจที่จะเดินนะครับ ก็เพื่อจะได้ดูความสวยงามของเขาวังได้นานขึ้นนะครับ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเดิน ลงไปที่เขาชั้นล่างนะครับ โอเคหลังจากที่เราดูสถานที่ด้านในบริเวณเขาวังนะครับ เราก็จะเดินลงไปที่ชั้นล่างของเขาวังนะครับ
เรามา I think เรามา four
สิ่งที่ต้องระวังในการไปเขาวังนะครับ ก็คือเจ้าลิงนั่นเองฮะ ลิงในวังไม่เท่าไหร่นะครับว่าแต่ว่าลิงนอกวังเนี่ยดุมากนะฮะ Okay, it's time to go back to Bangkok now.
End of the trip.
Yeah. โอเค เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ